ฟังคารมบักอ่างครับผม นี่คารมโตนกอ่างครับผม สับอ่างหนุนอ่างครบเซตครับตัวนี้ นี่คือนกต่อผมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเอาครับ เป็นนกริ้วเฟืองครับผมตัวนี้ นกต่อก็เก่าของผมเลยแหละ นี่แหละครับคารมเขา เป็นไงพี่น้อง พอฟังได้บ่ คารมของเจ้าอ่างครับผม คือกับพี่น้องคืออีหลีตัวนี้ เสียดายช่วงนี้ผมไม่มีเวลาออกต่อเลยครับผม สับอ่างหนุนอ่างให้เห็นเลยครับผม ถือตาต้องใจผู้ใดบ่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวพายเบิ้งโตเขาครับผม เดี๋ยวไปดูตัวกัน นี่คือเนื้อตัวของเขาครับผม เจ้าอ่างครับ นี่ครับ นี่คือเจ้าอ่างครับพี่น้อง นี่แหละ เนื้อตัวเขาละครับพี่น้อง โอ้ยมือก็แห้งสั่น นี่พี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ เปิดแบงค์ครับตัวนี้ก็ดี ฟังคารมกันกับซ้ำนี่แหละครับ ตัวเจ้าอ่างครับผม ครับผมคลิปนี้ก็มีสมีแหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ